องคายใส่สดายต้องขออำลาจากคนนาเมืองน้องคายริมฝั่งแม่โขงสาวสวยแต่ใจไม่มั่นคงเหมือนน้ำโขงในลงสองฝั่งสวนยางคนน้อยเหนือจงไม่เชื่อน้ำคำคนเมืองน้ำดำจนอะไรไม่ปรารถนา พรแม่จะสู่ประตูวิวาส่วนพี่กันน้ำตาอยู่ที่เมืองน้ำปลา เขามีหน้ามีตาที่ดีไม่ดีแต่น้องเดี๋ยวของจะพันมาในเมืองมันเปิดก็เป็นฟันในแสงมันเปิดไปมาเจ้าลึกมาเสากาลศิลปะมันเปิดเราในที่มาน้องให้แต่นี่เสเป็นคำสั่งลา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 แล้วลาคนเคยรักกันเคยจำนั้นเสียงอ่อนอ่อนหูละไม้พอกับเรา เคยหอมแก้มกับเราวันนี้โศกเศร้าหัวใจเราก็ยังหมดสู้ เรื่องฝั่งโขงตอนนั้นสองเราอยู่เดินเป็นคู่พี่กับน้องมองสวนยา โอ้ได้ลามายับมาเพ่งกอดน้องได้บอนกันเขาแก่สอนของบอกอีกหน่อยเสียงน้อยอ่อนอ่อนอ่อนสอนมันหัวใจน้องหรือเขาหรือไม่วันที่ไกลหรือจากการซะแล้วหรือกับคนเกี่ยวใกล้ประเทศฝรั่งยังอดีตที่ไม่เนื้อดำน้ำฟัง ตะวันลับเลือนหรือนังลับลาต่อไปนี้นะเหมือนน้ำฟ้าที่ขาดดวงดาวออกความทุกข์ไปทิ้งลงน้ำเปล่าขึ้นอยู่ยืนปวดร้าวเศร้าน้องคายใจดำ เอาไทยลมพัดไปให้สารกา ฟ้าร้องคางฝนก็ตกพำพำทินนี้ได้มาอยู่เคียงประจำวันนี้มาชอบช้ำพวกมือสั่งฟังคงสวนยา
โอนยัง เอาโทรศัพท์มาเอาโทรศัพท์มาไป
บายบาย ไอ้เต้าหัวโปก
เอาไปเอามาโอน
สวัสดีปีใหม่พี่น้องชาวสารคามทุกท่านนะครับ เพลงตัวไหนแปดหกพี่น้องแล้วแปดหกมาเด้อเน้นแปดหก
เขาสิโอนเงิน
น้ำฝนมันไหลห้ำหนาทั้งว่าจากของไงเลยเติมบางบนใช้ฝนมาถึงใจเอ่ยยังพอบอกบอกมือสองมือสาวน้องไทยทักมาใจเจ้าสังกิตที่ใด
เขาขอ
มันแสนเสียใจ
เขาขอ
แต่แน่นอ
เขาขอหมายเลขเขาสิโอนเงิน
น
กราบขอบพระคุณด้วยหัวใจทุกดวง สุดยอดหมอลำเงินล้านโลกพระราชทานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฝากความสุขช่วงสุดท้ายพี่น้องร่ำรวยเงินทองปีใหม่ไทย ขอบพระคุณคณะท่านผู้จัดงาน ขอบพระคุณไปยังเบนแดน ขอบพระคุณทีมงานศิลปินทุกทุกท่านทุกทุกชีวิต พี่น้องเพื่อนร่วมงานเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ครับคืนนี้สำหรับวันนี้ให้พี่น้องโชคดีมีชัย สุขีสุขขังสตังมีใสเจริญเจริญทุกทุกท่าน เริ่มเลย
น้องมานะ มากลับครับ สวัสดีครับรออีกใช่ไหมครับขอบคุณกำลังใจนะครับ
มามาไล่ลูก
ถ่ายถ่ายด้วยถ่ายด้วย
ถ่ายมาละเอดูปังปังข้างหลังแบบนี้นะคะ
เล็กนะครับ
วันสงกรานต์นะคะเอออันที่สองค่ะ ฮ่องกง
ครับ
อืม
อีกนะครับผมแม่แม่นาง
ฮอเว
ครับผมแล้วก็อันเล็กนี่ก็ แม่อีทครับผมโอ้ย
หลายจังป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 ังวันสงกรานต์นะคะ
แม่ฮะ กันทรวิชัยลูกชายมานะครับ
เออลูกชายมันนะพวกข้างหลังกับนี้ค่ะ
ครับผม
อืม
นะครับต่อนะฮะ
อืม
แล้วก็ใหญ่นี่ก็
อืม
แม่ฮ่องกงแม่จะคลองระยะ ต่อครับ
ปัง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 สักวันนะคะ
แม่พิสมัยนะครับผมแม่พิสมัย
อืม
เอาละครับ ขอบคุณทุกกำลังใจของน้องมานะครับ
ให้ลูก
อีกแล้วใช่ไหมนะ
อืมเพิ่งออก
ที่ลูกชายน้อยจากแม่ฮักกันทรวิชัย แม่นอร์เวย์
อืม
แม่นอร์เวย์
ขอบคุณแม่แขกแบบพี่แม่แม่ด้วยค่ะที่มอบมาไล่ให้ลูกมะนาวมานี่ปัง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 ค่ะ ขอบ วันเต้ยลาหลังสงกรานต์นะคะ
แม่อีทครับผม แม่คำแม่คำ
หนึ่งพี่ออกกลางปีออกลูก
อืม
ไปอีกแล้วไปอีกแล้วตลอด
อืม
ปาดประวัติ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ฝากพ่อแม่ เอฟ ซี เลยค่ะที่หลังเต้ยลาจากวันสงกรานต์นะคะที่ไอ้ลูกบ้านนะปัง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 วันนี้ค่ะ
พ่อพ่อลูกพ่อลูก
อืม อืมพ่อลูกอืมอืมเอาพ่อลูกครับแปลกันแล้วบ่เรา
พ่อพ่อพ่อ
เฮงเฮงเฮงปังปังปังโอ้โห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 
อืมอืม อืม อืม
แปดหกอ่าฮะ
อืม
สาธุเด้อลูกแก้วพิเศษ สิพาพี่น้องเอาเลข
อืมได้ตัวไหนล่ะ
เห็นอีหลีแต่ละน้อง
ออกไปออกไปออกไปได้ไป
ได้ไหม
เหมือนจะเห็นแต่เห็นเลขสามอ่ะทุกคน สาม
เอาให้เปนะสี่โมงเด้อมื้อแรง <laughs> ไม่ดีขึ้นมาเออ
มือมือมันเนี้ยมันบ่ มือมันบ่เลขออกมือ
เห็นเลขสามเลขเดียวแป๊บหนึ่ง
อืม
สามมาสามมา
สามมาแล้วค่ะ
มันสิแลเป็นเส้นเป็นรถได้
เป็นเลขสาม
อ้าว ขาอะไรได้ขาอะไรได้
แต่มันแต่ว่าเป็นไปเตาอยู่ก้อน นั่นว่าแล้ว
ตั้งใจบอกครั้งนี้นี่
อืมเอาให้ได้นะพร้อมลูกอ่ะ ได้เฮงปังปัง
ว่านาเขาบอกให้สูบคนในลูก
อืมอ่าพ่อพ่อพ่อเอาขูดได้
โอ้ย
อืม
อย่าเปิด
หามันอยู่น้ำเหลือง
เจ็ดหนึ่งบ่บังหันเห็นแบบแบบ
ตี
คือว่าสามหนึ่ง
สามหนึ่งตี
โอ้ยไม่ยมือ
นั่น
โอ้ยอีแม่ก็ได้
อ้าว
เออ
สามกับหนึ่งนะมันปะ สามหนึ่ง
ลูกแน่
อืม สามหนึ่งอ่ะปัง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 ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เออฝากขอบคุณพ่อแม่
ครับกำลังใจนะครับจากแม่ทุกคนด้วยนะครับ
กำลังใจ แมน
สวัสดีวันสงกรานต์หรือว่าวันปีใหม่ไทยนะครับ ขอให้แม่นะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ไป
ไปกินปลา
เดินทางไปใส่มาใส่ตลอดปลอดภัยครับ
จ้ากรุณาปังปังสุวรรณสุวรรณนะคะ ขอบคุณป้าครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยค่ะ ที่มาลัยน้ำใจให้ลูกมานาเด้อค่ะ เด้อด้วยความสำเร็จของลูกค่ะปังปังแค่นี้ละค่ะ บ๊ายบาย